นะครับก็สวัสดี นักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็ จะเป็นการเรียนปฏิบัตินะครับสำหรับโปรแกรม Cisco Packet Tracer นะครับก็อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับทีนี้ทุกครั้งในการเปิดโปรแกรมนะครับนะทุกครั้งในการเปิดโปรแกรมเนี่ยเขาจะเด้งหน้า guest ขึ้นมานะครับให้เรากด continue as a guest นะครับ continue as a guest นะครับแล้วก็ รอนะครับรอ แล้วก็กด confirm นะครับ ก็จะได้หน้าตาโปรแกรมแบบนี้นะครับตามที่เราได้เคยลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนเปิดโปรแกรมสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนะครับสัปดาห์หน้ามีสอบปฏิบัติวิชาเครือข่ายนะครับมีสอบปฏิบัติวิชาเครือข่ายนะครับสอบที่วิทยาลัยเท่านั้นนะครับสอบ2อย่างนะครับก็คือการใช้โปรแกรม Cisco Packet Tracer นะครับแล้วก็สอบในส่วนของการปฏิบัติเข้าหัวแลนสายแลนนะครับ นะสอบปฏิบัติในส่วนของการเข้าหัวแลนสายแลน นะอันนี้ก็ ฝากเอาไว้นะครับ สอบที่วิทยาลัยครับสอบวันไหนหรอ สอบวันไหน เดี๋ยวดู สอบวันพุธครับ สอบวันพุธนะครับสอบวันพุธ วันพุธเรามีห้องคอมนะครับเราจะสอบวันพุธ นะ ส่วนปฏิบัติเข้าสายแลนนะครับปฏิบัติเข้าสายแลนเราสอบวันอังคาร นะครับเข้าสายแลนเนี่ยเราสอบวันอังคาร นะมี ค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่ายในการสอบเนี่ยค่าอุปกรณ์30 บาทนะครับค่าอุปกรณ์30 บาท นะก็จะมีหัวแลนกับสายแลนให้ นะ30 บาทนี่จะมีหัวแลนให้กับสายแลนให้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ทุกคนจะต้องมาสอบนะอังคารกับพุธนะครับ นะสอบ2วันนะครับอังคารเป็นปฏิบัติเข้าสายแลนนะครับวันพุธเป็นการใช้โปรแกรม Cisco Packet Tracer นะครับก็จะต้องเข้ามาสอบ2วัน นะ ทีนี้การใช้โปรแกรมนะครับ การใช้โปรแกรมวันนี้เราจะสาธิตนะครับสาธิตการใช้โปรแกรมนะครับ การออกแบบ network ภายในที่พักอาศัยนะครับชั้น2แบบนะแบบที่ 1 ก็คือมี ผู้ใช้นะครับ แค่คนเดียวนะครับ มีผู้ใช้แค่คนเดียว หรือมีอุปกรณ์ในเครือข่ายเนี่ยเพียงแค่เครื่องเดียวก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ ก็คือใช้ในบ้านที่พักอาศัยคนเดียวมีคอมเครื่องเดียวอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้มีสัญญาณ Wi-Fi ต่างๆนะครับนะอันนี้ก็เป็นแบบปฏิบัติเบื้องต้นนะครับ ทีนี้สำหรับการออกแบบเครือข่ายสำหรับในที่พักอาศัยที่มี user คือมีผู้ใช้เนี่ยอยู่เพียงแค่คนเดียวมีอุปกรณ์เครือข่ายเพียงแค่เครือข่ายเดียวเนี่ยอุปกรณ์ที่เราใช้กันก็ใช้กันแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือใช้ในส่วนของเราเตอร์นะครับนะความรู้วันนี้เอาไปใช้ออกแบบงานใบงานบูรณาการได้ด้วยนะ ความรู้วันนี้เอาไปใช้ออกแบบงานบูรณาการได้ด้วยนะครับ นะอ่ะสำหรับผู้ใช้คนเดียวนะ แล้วใช้ผ่านสายแลนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือตัวเราเตอร์นะครับ แล้วก็ ใช้ในโปรแกรม Cisco เนี่ยเราสามารถเลือกเราเตอร์นะครับ เลือกรุ่นไหนก็ได้นะ ตัวแรกสุดเลยก็ได้นะ ตัวแรกสุดขึ้นมา 1 ตัว คลิกปุ๊บก็มาคลิกที่พื้นที่สีขาวๆนะครับ 1 ครั้ง เราก็จะได้ ตัวเราเตอร์ขึ้นมานะครับ นะจากนั้นเราก็ไปเอาคอมพิวเตอร์นะตรง end device นะครับ เอาคอมพิวเตอร์ขึ้นมา 1 เครื่องนะครับ แล้วก็ วางนะครับ เรียบร้อยแล้วเราได้เราเตอร์ เราได้คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เห็นไหมเรามีตัวต่ออินเทอร์เน็ตเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วแล้วต่อมาเราก็ต้องทำการเชื่อม สายแลนนะ เชื่อมสายแลนนะครับ มันมี พอร์ตแลนอยู่นะครับ ก็ทำการเชื่อม ทีนี้เดี๋ยวยกเลิกนิดนึงนะครับ พอร์ตแลนนะครับ เราก็จะใช้ เส้นสีดำตรงนี้นะ copper over นะครับคลิกปุ๊บตัวเราเตอร์เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราเตอร์เนี่ยเชื่อมต่อพอร์ตแลนแบบไหนนะครับ เช่นพอร์ตแลนคือ Gigabit Ethernet 0/0/0 พอร์ตแลน Gigabit Ethernet 0/0/1 ก็แสดงว่าเราเตอร์ตัวนี้มีช่องต่อสายแลนอยู่ 2 ช่องนะครับ เราจะใช้ช่องไหนก็ได้จนเจนเลือกใช้ช่องที่ 0 นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์มีเครื่องต่อมีช่องต่อสายแลนเพียงอันเดียวจนเจนก็คลิกที่ Fast Ethernet 0 นะครับ จากนั้นสายสัญญาณมันจะขึ้นสีแดงนะ สายสัญญาณมันจะขึ้นสีแดง เหตุผลที่มันขึ้นสีแดงนะครับ ก็เพราะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ยังไม่ได้เปิดใช้งานในส่วนของ เขาเรียกอะไรพอร์ตต่างๆนะครับ เราก็มาที่หน้า คลิกที่ตัวเราเตอร์นะคลิกตัวเราเตอร์หนึ่งครั้งนะครับมันจะอยู่หน้า Physical นะครับหน้า Physical ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ มันมีปุ่ม เปิดปิดให้เราดูให้ดีว่าเราเตอร์ของเราเปิดแล้วหรือยัง นะครับถ้ายังให้กดปุ่มเปิดให้ไฟสีเขียวมันขึ้น นะครับแต่ถ้าไฟสีเขียวขึ้นอยู่แล้วนะครับก็แสดงว่ามันเปิดอยู่แล้ว นะทีนี้ไอ้ช่องดำๆตรงนี้นะครับช่องดำๆตรงนี้ มันสามารถเพิ่มพอร์ตเข้าไปได้นะครับซึ่งพอร์ตต่างๆที่เราจะเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็จะอยู่เนี่ยแถบ physical ตรงนี้นะครับ มันสามารถเพิ่มเข้าไปได้หมดเลยอย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้เวลาจะเพิ่มเนี่ยต้องกดปิดเราเตอร์ก่อนนะครับกดปิดเราเตอร์ก่อนเนี่ยเพิ่มเข้าไป เนี่ยปิดเอาไว้อย่างนี้อันนี้เป็นช่องปิดนะครับ เอาออกก็ ดึงมันลงมาเก็บที่เดิมนะมันก็เอาออก นะครับหรือจะเพิ่มพอร์ตเข้าไปใหม่นะครับเอาพอร์ตอะไรดี นะครับเช่นพอร์ตต่อสายแลนอะไรเงี้ย ดันเข้าไปนะเขาก็ เพิ่มได้เนี่ยเราเตอร์มันก็จะเพิ่มได้ ดังนั้นสมมุติเพิ่มเสร็จแล้ว พอใจแล้วนะครับพอใจแล้วเราก็ กดเปิดนะ พอใจแล้วเราก็กดเปิด แค่นั้นเองกดเปิดที่สวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ เปิดเสร็จแล้วรอโปรแกรมทำงานนะครับรอโปรแกรมทำงาน สักครู่หนึ่งระหว่างที่โปรแกรมยังไม่ทำงานเนี่ยถ้าเราคลิกมาหน้า config เนี่ยมันก็จะแจ้งว่า device still booting อุปกรณ์กำลังบูตนะให้รอนะครับ ให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ยเราก็ดูไอ้ขีดสี่เหลี่ยมเนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่ามันบูตเสร็จแล้ว นะครับมันก็จะอยู่หน้า config ให้เรานะครับ ทีนี้หน้า config ให้เราเรามาดูเมื่อกี้เราต่อสายแลนไว้ที่พอร์ต ที่เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เราต่อสายแลนไว้ที่ Gigabit Ethernet 0/0/0 แล้วก็มาคลิก Gigabit Ethernet 0/0/0 จากนั้น port status มันมีคำว่า on อยู่คือเปิดแต่มันไม่ได้ติ๊กถูกเราต้องติ๊กถูกให้มัน ติ๊กถูกให้มันเพื่อให้พอร์ตแลนพอร์ตนั้นทำงาน ติ๊กถูกให้มันเพื่อให้พอร์ตแลนพอร์ตนั้นทำงาน นั้นปิดนะครับ เห็นไหมพอพอร์ตแลนมันทำงานปุ๊บไฟสีเขียวมันขึ้น มาคลิกที่เครื่องคอมพิวเตอร์ดูนะครับมาคลิกที่เครื่องคอมพิวเตอร์ดู มาที่คำว่า desktop นะครับมาที่คำว่า desktop แล้วก็มาคลิกที่ IP config IP config ตรงนี้ IP config Interface Fast Ethernet 0 คือช่องแลนที่เราต่อไว้ IP config เราตั้งเป็นแบบ static เอาไว้คือกำหนด IP เอง นะครับ แต่โดยทั่วไปการต่อเครือข่ายภายในบ้านภายในหน่วยงานเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมใช้ static IP เพราะว่า มันค่อนข้างจะยุ่งยาก มันไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ยืดหยุ่นนะครับ มันต้องรอเจ้าหน้าที่มาตั้งนะครับ เราก็มักจะเลือกเป็น DHCP นะครับ ติ๊กถูกที่ DHCP เพื่อให้ โปรแกรมมันแจก IP นะครับ นะเพื่อให้ตัวโมเด็มตัวเราเตอร์เขาแจก IP ให้ นะครับพอติ๊ก DHCP ปุ๊บสักพักหนึ่ง DHCP มันก็จะได้รับมา แต่ณตอนนี้มันได้รับมาเพราะ ในเครือข่ายมันแจกให้อัตโนมัติ นะครับในเครือข่ายเนี่ยมันแจกให้อัตโนมัติ เราดูนะครับ เดี๋ยวมันแจกให้อัตโนมัติ เรายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรให้กับมันนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ปิดมันลง ปิดมันลงกลับมาที่เราเตอร์ นะครับconfig gigabit ตรงนี้นะครับ ตั้ง 192.168.0.1 subnet mask 2552525สมมุติว่าจารย์เจนกำหนด IP ตัวนี้ให้ไปแล้วนะครับ ว่าให้ พอร์ตเนี้ยมี IP เป็น 192.168.0.1 นะโปรแกรมทำงานและปิดลงนะครับ ดู IP ตัวนี้ใหม่ ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยถ้ามันขึ้น status เขียวๆตัวเนี้ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราหน้าที่ของเราเตอร์เราเตอร์เขาก็จะแจก IP ของเขาเองนะครับ เราเตอร์เขาจะทำการแจก IP ของเขาเอง ครับซึ่งเป็นหน้าที่ของถ้าเป็นตามบ้านเนี่ยตัวที่แจก IP จะเป็นหน้าที่ของเราเตอร์เราเตอร์เขาก็จะเป็นคน ทำหน้าที่ แจก ให้ นะครับหน้าที่ของเรามีเนี่ยต่อเข้าแค่นี้ จบแล้วสำหรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ ผู้ใช้คนเดียวนะครับ ก็ต่อเข้าไปแบบนี้นะครับเซต IP ตรงนี้ได้แล้วนะครับ นะ bandwidth อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับ เรื่อง IP นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลัง นะเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่อง IP ด้วยนะครับ config อันนี้ไปเรียนเรื่อง IP ไป นะครับจากนั้นถ้าสมมุติว่าอันนี้เครือข่ายแบบ คนเดียวนะมีผู้ใช้คนเดียวนะครับ ต่อมาถ้าเป็นเครือข่ายแบบมีผู้ใช้หลายคนล่ะ มีเราเตอร์เอาเราเตอร์ขึ้นมานะครับเราเตอร์ขึ้นมาปุ๊บมีคอมพิวเตอร์สมมติมีคอมพิวเตอร์สัก6เครื่องละกันเดี๋ยวจะเจนว่าคอมพิวเตอร์ไป6เครื่อง1 2 3 4 5 6มีคอมพิวเตอร์6เครื่องเมื่อกี้ถ้าเราต่อแบบนี้นะครับถ้าเราต่อแบบนี้แน่นอนว่าต่อได้ไหมได้ลองดูนะครับ1คลิก1 คลิก 2เราต่อแล้ว2เส้นนะครับทีนี้ เมื่อกี้เราจะต่อเพิ่มไม่มีและไม่มี Ethernet แล้ว เพราะอะไรเพราะตัวเราเตอร์ของเรามีพอร์ต LAN เพียงแค่2อัน พอมันมีพอร์ตแลนเพียงแค่2อันปุ๊บมันต่อเยอะไม่ได้มันต่อเยอะไม่ได้ มันก็ต่อได้แค่2เครื่องนะครับงั้นเราก็ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับก็คืออุปกรณ์ที่ชื่อว่าสวิตช์นะครับก็เอาสวิตช์ขึ้นมา1ตัว มาวางนะครับสวิตช์ตัวนี้มีกี่พอร์ต สวิตช์ยังไม่ทำงานนะ สวิตช์ตัวนี้มี 24 พอร์ตที่เป็น Fast Ethernet แล้วก็มี Gigabit Ethernet นะครับ2พอร์ตเพราะฉะนั้น6เครื่องมันพอ นะครับ ต่อใหม่ สายแลนต่อจาก เราเตอร์มาใส่ที่สวิตช์นะครับก็มาใส่ไว้ที่พอร์ต Fast Ethernet ความเร็ว 10/100 นะครับส่วน Gigabit พอร์ตความเร็ว 10/100/1000 นะครับงั้นเราเตอร์เราเป็นกิกะบิตนะครับเราเตอร์เราเป็นกิกะบิตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาต่อกับสวิตช์เราก็ต้องต่อที่ช่องกิกะบิตนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นสีแดงเหมือนเดิมเหตุผลที่มันขึ้นสีแดงก็เหมือนเดิมครับเพราะว่า เราเตอร์ยังไม่ได้เปิดนะครับเราเตอร์ยังไม่ได้เปิด ต่อสายแลนก่อนต่อไป Fast หนึ่งมาใส่กับเครื่องหนึ่ง Fast สอง มาใส่กับ เราสามารถใส่เชื่อมโยงได้ เห็นไหมเมื่อกี้จากเดิมที่เราต่อได้เพียงแค่2เครื่อง พอเรามีอุปกรณ์ที่เป็นสวิตช์ขึ้นมาเราต่อได้ มากกว่า2แล้วนะครับ นะก็ตอบโจทย์กับการใช้งาน นะตอบโจทย์กับการใช้งานแล้วนะครับ คลิก on นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวระบบทำงาน พอระบบทำงานปุ๊บมันก็จะค่อยๆทยอยขึ้นสีเขียวๆนะครับ ตั้ง IP ก็ตั้งได้เหมือนเดิมนะครับ เช่น 192.168.0.1 นะครับ ตั้งได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นแบบ ถ้าในใบงานบูรณาการก็จะเป็นแบบที่2นะครับคือมีผู้ใช้หลายคน นะครับมีผู้ใช้มากกว่า4คนนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขา บอกว่า อะไรต้อง ใช้ Wi-Fi เราก็ไปเอา ตัว Wi-Fi มาสักหนึ่งตัวนะครับ เอาตัว Wi-Fi มาสักหนึ่งตัวอันนี้เป็น ใหญ่ไปนะครับ ตัว Access Point นะครับ เราดูเราเตอร์มีให้เราเลือกไหม อันนี้ไม่มี Wi-Fi นะ เราก็ต้องเป็น Wireless Device แหละ เป็น AP นะครับเรา AP คือ Access Point นะครับหาตัวที่เป็น AP สักตัวหนึ่งAP มาวาง นี่ Access Point นะครับ Access Point ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นะมีช่องแลน1ช่อง นะครับเราก็ลากสายแลนมา ชืบ จากช่องไหนก็ได้กิกะบิตก็ได้เอามาต่อ กับอันนี้พอร์ต0นะครับตรงนี้เพื่อใช้ Access Point เห็นไหม ใช้ Access Point นะครับอันนี้รองรับ Access Point ก็คือตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi รองรับสัญญาณไร้สายนะครับรองรับสัญญาณไร้สาย นะ ต่อมาถ้าเป็นอีกเครือข่ายหนึ่งนะครับอีกเครือข่ายหนึ่ง อีกเครือข่ายหนึ่งบอกให้มีอะไรด้วยมีระบบคลาวด์ใช่ไหม ในนี้มันไม่มีให้ นะครับอีกอันหนึ่งก็จะมีระบบคลาวด์ก็จะถ้าเป็นระบบคลาวด์คอมพิวเตอร์ก็จะต่อพ่วงขึ้นมาอีกหนึ่งตัว นะครับเซตที่เป็นระบบคลาวด์นะก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตว่าเซตที่เป็นระบบคลาวด์คอมพิวเตอร์นะครับทำยังไง นะเป็นยังไงนะครับแล้วแต่ว่าสัปดาห์หน้าก่อนที่เราจะสอบนะครับก่อนที่เราจะสอบเราจะมีการ config เพิ่มเติมซึ่งวันนี้จะไม่ได้ให้ config นะครับวันนี้จะให้ออกแบบแค่โครงสร้างนะครับออกแบบแค่โครงสร้างทีนี้ อยากให้เราลองทำนะครับลองทำตามโจทย์นี้ นะครับ โรงเรียน เอาแค่3บรรทัดนี้นะครับลองออกแบบโดยใช้โปรแกรม Cisco Packet Tracer นะครับว่า เอ๊ะถ้า โรงเรียนนี้ เอาแค่อุปกรณ์ก่อนนะยังไม่ต้องไปนับเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์นะครับสัปดาห์หน้าเราจะค่อยไปพูดถึงเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์กับการ config IP นะ เนี่ยโรงเรียนนี้มีห้องคอมพิวเตอร์ทั้งหมด3ห้องแต่ละห้องมีคอมทั้งหมด30เครื่อง นะครับห้องที่1เขามีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่าต้องการสัญญาณ Wi-Fi เพื่อกระจายสัญญาณให้ iPad 40 เครื่อง นะครับและห้องที่2กับ3ไม่ต้องการสัญญาณ Wi-Fi แต่มีแค่ คอมพิวเตอร์เพียงในห้องเพียง30เครื่อง นักศึกษาจะออกแบบอย่างไรนะครับจะออกแบบผังพวกนี้อย่างไรนะครับจะออกแบบอย่างไรให้ หนึ่งเลย มองปุ๊บรู้เลยว่ามันมีการแบ่งแยกห้องชัดเจน นะมองปุ๊บรู้เลยว่ามันมีการแบ่งแยกห้องชัดเจน สองอุปกรณ์ที่ใช้ต้องไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไป นะอุปกรณ์ที่ใช้จะต้องไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไป สามอุปกรณ์ที่เลือกใช้ต้องถูกต้องตามวัตถุประสงค์ นะครับลองออกแบบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกัน นะลองออกแบบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันชั่วโมงหน้า นะเราจะมาเฉลยกันชั่วโมงหน้าคนที่ไม่มีโปรแกรมคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับและไม่ได้มาเรียนที่วิไล นะต้องเขียนใส่กระดาษนะเขียนใส่กระดาษ ให้หน่อยนะครับว่า ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเขียนแล้วก็โยงเป็นเส้นเลยนะ อาจารย์ครับอาจารย์ขาเราคอมพิวเตอร์30เครื่องต้องวาดทั้ง30เครื่องไหมวาดนะ ถ้าเป็นในโปรแกรมนี้ก็ต้องวางให้เต็ม30เครื่องนะครับ นะมีกี่เครื่องวางให้เต็มนะครับยกเว้น iPad เนี่ยที่เขาบอก iPad 40 เครื่องเนี่ย นะครับiPad 40 เครื่องเนี่ยไม่ต้องมาวาง นะ จริงๆมันมีนะแท็บเล็ตเนี่ย มันมีแท็บเล็ตด้วยนะครับแต่ไม่ต้องมาวางนะมันน่าจะล้นจอ มันน่าจะล้นจอ เห็นไหม พอ วางแท็บเล็ตปุ๊บแท็บเล็ตทำหน้าที่เชื่อมสัญญาณ Wi-Fi สมาร์ทโฟนเนี่ย
ถ้าเราอยากรู้เราก็ลองเอาไปกดตั้งดู
เห็นไหม
ว่ามันเชื่อมได้ไหม
เนี่ยเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi เลย แสดงว่าเราเลือก Access Point ถูก เพราะ Access Point ปล่อยสัญญาณได้ นะครับ ถ้ามันเกินนะมันเกินวิธีทำนะมันเกินให้กดปุ่ม delete 1 ครั้งนะครับนะมี2วิธีคลิกที่อุปกรณ์นะคลิกที่อุปกรณ์แบบนี้แล้วกด delete นะครับมันก็จะถามให้ delete เหรอใช่ตอบ delete นะครับแล้วเมาส์มันจะเป็นเครื่องหมายกากบาท ทีนี้พอเมาส์เป็นเครื่องหมายกากบาทเราอยาก delete อะไรเราก็แค่คลิกตรงนั้น เนี่ยมันก็จะ delete เนี่ย delete delete นะครับหรือ อีกวิธีหนึ่งคือกดปุ่มเอาเมาส์อยู่ไหนก็ได้นะครับอยู่ส่วนไหนของจอก็ได้แล้วกดปุ่ม delete เลย เมาส์จะเปลี่ยนเป็นกากบาทเหมือนกันสามารถลบเครื่องคอมพิวเตอร์ลบเส้นลบสายลบอะไรต่างๆได้หมดเหมือนกันนะครับนะสามารถลบได้หมดเหมือนกันนะเดี๋ยวเปิดโจทย์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต กดหยุดบันทึกวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะ ขอเนี่ยกดหยุดบันทึกวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ